ใครกำลังท้องร้องอยู่บ้างคุณผู้ชมค่ะวันนี้มีร้านนี้มาแนะนำบอกเลยนะคะ ถ้าดูจบแล้วคืนนี้อาจจะนอนไม่หลับ เพราะว่ามันน้ำลายมันจะไหลแล้วมันจะต้องหาอะไรทานแก้ขัดไปก่อน เพราะว่าดึกดื่นป่านนี้ร้านเขาปิดแล้วต้องไปวันใหม่นะคะ กับร้าน Love Cups Cafe and Studio นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับทางเจ้าของร้านเองเลยนะฮะ
ให้พี่ๆแนะนำตัวหน่อยค่
นะครับ
ครับ
ะ
ค่ะเปิ้ลค่ะเจ้าของ
ค่ะ
ครับ
ร้านค่ะ
จุครับ
พี่จู
พี่โจเป็นเชฟใช่ไหมคะ
เป็นเจ้าของร้านเป็นเชฟด้วย
ใช
ครับผม
่
อ๋อ
เห็นบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยเปิดร้านมา 8 ปีกว่าแล้วและพัฒนาด้วยกันมาอาหารของที่ร้านเป็นสไตล์ไหนคะ
ใช่ค่ะ
เป็นสไตล์ฟิวชั่นครับผม
ฟิวชั่น
ก็จะมีพวกสเต็กอาหาร
ครับ
ค่ะ
จานเดี่ยว นะครับผมแล้วก็จะมีพวกเมนูผัดกะเพราอะไรต่างๆพวกนี้สปาเกตตี้
ค่ะ
ครับ
เราก็จะใช้แบบอย่างสปาเกตตี้นะคะเราก็จะอย่างคนเคยทานหมูตุ๋นเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่เคยทานคู่กับสปาเกตตี้
จริง
เออจริง
แต่เราก็สามารถนำสองอย่างนี้มา mix รวมกันได้ให้มีความน่าสนใจและแถมยังมีไข่ออนเซ็นอีก
อื ม
โอ้โห คือเห็นบอกว่ากว่าแต่ละเมนูจะออกมาได้เนี่ยต้องผ่านพี่ทั้งสองคนในการทดลองก่อนใช่ไหมคะ
ฮะ
ใช่ครับ
ก็ดูจากหุ่นได้
ทำกันเองชิมกันเอง
<laughs> ใช่
อ่
ใช่ครับ
แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าต้องอร่อยมาก
า ครับ
ใช่
ครับ
คือชิมกันจนแบบมีความสุขมากๆแล้วอยากจะส่งต่อบอกพิกัดร้านก่อนดีไหมคะ
ค่ะ
ได้เลยครับ
ว่าร้านอยู่ที่ไหนเปิดวันไหนเวลาไหนบ้างคะ
ค่ะร้าน Love Cup Cafe นะคะอยู่ถ้ามุ่งหน้าไปสู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะก็ตรงไปทางสุพรรณบุรีนะคะแต่ว่าเลี้ยวซ้ายตรงซอยบ้านกล้วยไซน้อยค่ะเข้าไปที่
ค่ะ
1.2 กิโลอยู่ขวามือติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นหาง่ายมากๆเลยค่ะ
อ่า
เปิด ทุกวันนะคะตั้งแต่
ค่ะ
9 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะคะหยุดวันอังคารวันเดียวค่ะ
โอ้โห
อ๋อหยุดวันอังคารวันเดียวนะ
ใช่ค่ะ
เช้ากลางวันเย็นคุณผู้ชมไปฝากท้องที่นี่ได้เลยโซเชียลมีเดียมีหมดเลยค่ะ Facebook Instagram มี Line แอดนะคะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์โทรไปจองโต๊ะก่อนดีไหมคะควรจะโทรจองวันไหนที่แบบว่าอุ๊ยโทรจองก่อนเถอะถ้าจะเข้ามา
ดีค่ะ เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์โดยเฉพาะมื้อ
ใช่
ใช่ครับ
กลางวันไหมคะ
ใช่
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 ค่ะ
ครับ
ไหมคะต้องโทรจองกันสักนิดนึง
ก็นี่ก็แบบมีทั้งอาหารคาวของหวานอะไรต่างๆคือมีหลากหลายเมนูให้เลือก
ดีเลย ครบเลยทั้งกาแฟ
ครบนะครับ
อ๋อ
ด้วยก็คือทานได้ตั้งแต่เช้าจดเย็น
โอ้โห
โอ้โห
เลยค่ะ
ดูของหวานเขาสิโอ้โห
ฮะนี่ก็ ครบ อื้อหือดูดิฮะ
นี่อะไรอะใบเตยเหรอะคะ
ใช่ค่ะสังขยาใบเตยเป็นเค้ก
เค้กใบเตย โอ้ยน่าทาน
อ
มะพร้าว
มากเลยค่ะ
ื
ครับ
ม
ดูด
signature เลย
ี signature ด้วยแล้วเห็น
ใช่
ครับ
ชื่อร้านเป็น Cafe and Studio แสดงว่าเป็นสตูดิโอด้วย
ใช่ค่ะ
ทำไมที่ร้านทำเป็นสตูดิโอด้วยอะคะ
คือร้านเราเนี่ยครับผมนอกจากที่จะมาทานข้าวแล้วทานอาหารนะครับก็คือ
ครับ
อุ้ยชาเย็น
ให้ลูกค้าเนี่ยได้ถ่ายภาพเช็คอินได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋
ฮะ
แล้วก็เรายังรับจัด
อ
งานแต่งงาน
ปาร์ตี้งาน
โอ้โห
โอ้โหนี่คือครบเลยนะอยู่ที่
แต่งด้วยครับ
ทุกอย่างเลยค่ะ
ที่เดียวเลยนะ
ใช่ครับ
คุณพี่ไปเอาเวลาไหนพักผ่อนคะเพราะว่าอะไรมาทำอาหารกันเองด้วยแล้ว
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ยังจะจับรับจัดปาร์ตี้จัดงานแต่งต่างๆนานาอีก
โอ้โหฮะนี่คือแบบโกยเงินอย่างเดียวเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครบจบ
ใช่
อยู่ที่นี่จริงๆ
ที่เดียวเลย
อ่า
เนาะแล้ววันนี้เมนูอะไรที่เป็นเมนู
ไข่ออนเซ็นนะครับ
นี่ อันนี้คือเมนูที่ถ้ามาไม่อยากให้พลาด
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ สปาเกตตี้ขี้เมาหมูตุ๋นไข่ออนเซน
โอ้โห
จุดเด่นของเขาคืออะไรคะ
ครับตัวนี้นะครับก็คือตัวหมูตุ๋นนะครับเราใช้เนื้อคั่วตับไปตุ๋นนะครับผมแล้วก็มาทานคู่กับไข่ออนเซ็นนะครับจะเข้ากันพอดีแล้วก็ส่วนรสชาติเนี่ยเราจะผัดแบบไทยๆให้มีรสชาติจัดจ้านครับ
อ๋อให้ถูกปากให้ถูกปากคน
นี่ เดี๋ยว ให้คุณผู้
คนไทย
ไทย
ชมดู
ใช่ครับ
ด้วย
นี่คือตอนแรกพลอยก็นั่งวิเคราะห์กับทีมงานว่าเอ๊ะนี่มันคือหูหมูมันคืออะไรอ๋อมันคือหมูตุ๋น
อ๋อครับ หมูตุ๋น
คือเราคิดไม่ถึงเพราะว่าปกติเราไม่เคยเห็นหมูตุ๋นน่ะ
เออ ครับ
มาอยู่ในสปาเกตตี้ เพราะฉะนั้นก็ขอชิมสักนิดนึงนะคะ
อืม
รสชาติจัดจ้านเอ๊ะอันเนี้ยถ้าสมมติว่าเป็นคนกินรสจัดหรือไม่จัดบอกได้ไหมคะ
อืม บอกได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ อ๋อไม่มีรสชาติแบบว่าแบบเป็น ตายตัวของร้าน
ไม่ทำ
ก็คือ
คืออยู่ที่ลูกค้าบอกมาได้
ตายตัว
ถ้าเกิดเป็นรสชาติไตตัวก็จะเป็นรสชาติกลางๆแบบที่จะชิมเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าถ้าหากแบบมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วแบบ
เลย อืม
คราวหน้าเราก็
เอออยากให้เพิ่มเค็มอยากแบบเพิ่มรสชาติต่างๆก็สามารถบอกไปได้
เพิ่มใช่ก็แจ้งได้ บอกได้ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่คือแบบร้านที่แบบว่า
ตามใจลูกค้าครับ
ตามใจลูกค้าเนาะ
ตามใจเลยค่ะ
ครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างพี่พลอย
อยากได้อะไรจัดให้
เข้มข้นไหม
อร่อยแต่ยังไม่ได้เคี้ยว
เออ
ถ้าทานแล้วเจาะไข่ออนเซ็นไปด้วยเอาไข่เยิ้มๆคลุกกับเส้นนี่แบบ
<laughs> จะยิ่ง โอ้โห ใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่อยากจะเจาะเพราะว่าอะไรป่ะกลัวภาพตรงนี้มันไม่สวย
ที่หนึ่งเลย
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนะนำให้เจาะไปเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าจะคลุกเอาน้ำเยิ้มๆของไข่เนี่ยแบบว่าคลุกกับเส้นนิดนึง
า อ่
นี่คุณผู้ชมก็ทำแบ
มันจะ
า
บนี้ได้เลยแต่จะบอกว่าอร่อยตั้งแต่คำแรกที่เอาเข้าปากคือแล้วหมูตุ๋นนุ่มมาก
ครับ
อืมครับ
ตุ๋นนานใช่ไหมคะดูทรงแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อร่อยมากจริงๆแล้วมันลงตัวแบบสปาเกตตี้เผ็ดร้อนหมูตุ๋นนุ่มๆอ่ะ
เออ พี่พลอยเป็นคนชอบเผ็ดอยู่แล้วไง
ชอบเผ็ดอยู่
อืม
นะ
แล้วแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบเผ็ดน้อยบอก
ครับ
บอกได้
ได้
บอกได้ครับ
เออนะ
อ่ะเมนูต่อไปมากันเป็นหมู่คณะ
อ่ะมาฝั่งนี้ฮะอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้ก็คือข้าวกะเพรา
โคตรกะเพรา
หมูกรอบโคตรกะเพรา
โคตรกะเพรา
โคตรกะเพราเลยดีกว่าค่ะ
กะเพราหมูกรอบ
โคตรกะเพราในแง่ของปริมาณหรือในแง่ของ
ใช่ครับ
เออ
ความเผ็ด
ปริมาณค่ะ
อ่า
แต่ถ้าชอบเผ็ดมากแบบเผ็ดสุดๆบอกได้เหมือนกัน
นี่อันนี้คือเป็นตัวของกระเพราเนาะ
ครับ
จานนี้ทานแนะนำว่าต้องมามีเพื่อนมาทานด้วยนะคะทานคนเดียวไม่หมดนะคะ
ครับโอ้โหทานคนเดียวไม่ได้จะหมดเพราะว่าได้เยอะมาก
อย่าดูถูกคนหิว
ใช่
นะนี่
นะคะ
นี่นะครับ
<laughs>
เวลาหิวเนี่ยถ่ายแค่นี้ก็ได้อยู่
อ๋อ
นี่โอ้โหแล้วใบกะเพราทอด
จะบอกว่าสังเกตว่าเหมือนหมูกรอบเป็นตัวละครหลักตัวเอกของร้านเลยไหมคะ
นี่
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่
นี่ฮะ
อันนี้ก็คือหมูกรอบของร้านก็ใช้วิธีเดียวกันหมดแล้วก็มาอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ในเมนูต่างๆคุณ
ใช่
อือหือฮะ
ต้องฟินแน่ตอนที่แบบเคี้ยวไปถึงตรงหนังหมูกรอบอ่ะ
ใช่ไหม โอ้โหหอมมากอ่ะ
แล้วให้ไข่ดาว3ใบ
อือ
ใช่ค่ะ
คือถาดมีกี่ไซส์คะ
หือ
ทานไส้เดียวค่ะแต่ก็ถ้าเกิดมาทานคนเดียวแล้วอยากทานแค่ข้าวกะเพราหมูกรอบปกติก็มีเหมือนกัน
อ๋อมีไซส์เดียว ก็มีอาจารย์เดียวก็ได
ใช้
เป็นไงเป็นไงเป็น่ไง
ใช่ครับ
คือหมูกรอบอ่ะ
อันนี้
มันมีความจุยซี่
อ่า
มีความฉ่ำแบบฉ่ำเลยอ่ะเนาะ
ใช่ แล้วมันไม่อมน้ำมัน
เออจริง
และนี่คือกะเพราที่ถูกต้องมีแต่กะเพรา
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่มีถั่วฝักยาว
ใช่ครับ
อืม
ไม่มีแบบ ข้าวโพดอ่อนอะไรอย่างนี้อยู่
เออฮะ
ครับ
ในนั้นดีงาม
ใช่เอาแล้วฝั่งนี้ล่ะฮะ
อ่ะเมนูต่อไป
ครับอันนี้คือข้าวสันคอหมูซูวีคลุกฝุ่นนะครับบวกไข่ออนเซ็นครับ
โอ
สันคอห้มูเอาไปซูวี
ซูวี ใช่ครับ
ปกติเราจะเห็นว่าสันคอหมูเอาไปย่าง
ใช่ครับ
ย่างปุ๊บแล้วแบบคือเสิร์ฟเลยแต่นี่เอาไปซูวีก่อน
ใช่ครับ
ทำไมเราเอาไปซูวีก่อนฮะ
ตรงนี้นะครับก็คือสันคอเนี่ยเราจะไปหมักก่อนนะครับข้าม
อืมฮะ
อืม
คืนจากนั้นเนี่ยเราจะไป vacuum แล้วไปซูวีทำการ slow cook เพื่อให้เครื่องหมักกับความนุ่มของหมูเนี่ยเขาอยู่ครบถ้วน
อืม ครับ
เข้าไปโอ
โอ้โหฮะ
แล้วยังคงมีความนุ่มชุ่มฉ่ำของเนื้อหมูอยู่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำไม่ถึงมันจะเหมือนแค่เอาหมูไปคลุกฝุ่นจริงๆแล้วรสชาติมันจะไม่ถึง
เออเออใช่ เอาแล้วต้องเอาไข่ไหมไข่ไปคลุกไหมฮะ
ชิมเลยชิมเลยอยากดู
ได้ครับ
เอาไข่ตัดไปคลุกนิดนึงเนาะ
อันนี้ตามสไตล์อยากทานแบบไหน
ตามสไตล์
อ่
เลือกได้
อ๋อเลือกได้
า
เลยค่ะ
เลยเหรอฮะ
เอาแล้วแต่ชอบเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่
โอ้ยแล้วดูท่าทางหมูนุ่มมาก
ครับผม
เดี๋ยวดูดิฮะ
เลยอ่ะ คือเท่าที่สังเกตคุณผู้ชมทางร้านน่ะใส่ใจมากกับวัตถุดิบที่จะเอามาทำ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมูกรอบทั้งหมูธรรมดาจะซูวี
ใช่ครับ
อ
จะต้มคือือร่อยด้วยแต่ว่าก็อยากให้คนทานรู้สึกผิดน้อยลงไปด้วย
ม
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงไหม
ดี
ดีงามนะ
ดีมาก
เออ
ไอ้ตัวนี้คือแบบว่าสันคอคือแบบมีความนุ่มกัดไปปุ๊บขาดเลยละลายเลยนี่คือแบบ
ละลายในปาก
อยากแนะนำให้มาทานเมนูนี้
ค่ะ
เมนู
ใช่ครับ
นะฮะ
นี้ก็เป็นเมนูเด็ดขายดีเหมือนกัน
อืม
นี่อ่ะส่วนทาง
ค่ะ
อืม
ด้านนู้นไฟจะไหม้แล้วค่ะของเราอุ้ยดูน่าทานมาก
เออ
เมนูนู้นคืออะไรคะ
ต้มแซ่บเนื้อตุ๋นครับ
ต้มแซ่บเนื้อตุ๋น
อันนี้เป็นเนื้อ
ครับ
อันนี้เป็นเนื้อค่ะ
เนื้อครับ
เนื้อตุ๋น
ใช้เป็นเนื้อ
อื ม
เนื้อสามชั้นกับเอ็นเนื้อครับผม
ครับ
ชิมเลยค่ะ <laughs>
อืม
อ่ะมาฮะ
ต้องชิมค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาชามเดี๋ยวเอาชาม
ต้องลองชิมแล้วกัน
อันนี้ชามนะครับขออนุญาตครับ
ขออนุญาตค่ะ ต้มแซ่บเนื้อตุ๋นปกติเราจะเจอแต่แบบต้มแซ่บกระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อื ม นี่คุณผู้ชม ดูนี่ฮะโอ้โหนี่คือเนื้อตุ๋น ฮะนี่คือ ฮะ
คุณกุล
เอ็นแก้วใช่ไหมฮะคุณ
ใช่
ใช่ครับ
คุณกุลจัดเลยคุณกุลจัดเลย
อ๋อ นี่คือชอบมากเลยฮะเอ็นแก้วเนื้อตุ๋นนี่คือแบบที่สุด
เอาเลย
the best อะฮะ
The best เลยนะ
นี่เดี๋ยวจริงนี่เห็นไหมคุณผู้ชมดูดินี่คือแบบเอ็นแก้วนะแล้วแบบเวลาเราตักทานนี่คือแบบ
นี่ ซูดน้ำลายนิดนึงค่ะคุณกูลมันจะไหลออกมา
สุดยอด
อ่ะเต็มที่เต็มที่
ผมชอบทานเนื้ออยู่แล้วเป็นสายเนื้ออยู่
อ่
อ่ะจัด
แล้วนะ
า
ครับ
สายเนื้อต้องจัด
นี่ฮะคุณ
ดีเลยค่ะ
แล้วดูเอ็นแก้วนะนี่โอ้โหฮะ
มันกรุบกรุบใช่ไหม
จริง
อันนี้สมมติว่าไปทานแล้วบอกว่าไม่ชอบเอ็นแก้วเอาแต่เนื้ออย่างนี้ได้ไหมคะเรา request ได้ไหมคะ
ได้ครับผม
บอกได้
ครับ
โอ้ยดูน่าทานมากเลยอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
ครับ
ละลายเลยไหมคะ
ละลายเลยเอ็นแก้วนี่คือแบบ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเวลาเราพูดถึงร้านอาหารที่เป็นฟิวชั่นนะความรู้สึกแรกคือมันจะกึ่งๆจะทำไม่ค่อยถึงจะไทยก็ไม่ไทยจะต่างชาติก็ไม่ต่างชาติมันจะอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นความจัดจ้านมันก็จะไม่ค่อยมีแต่ของร้านเนี้ยเขาเป็นฟิวชั่นที่ทำถึงคือรสชาติอาหารไทยก็ต้มยำก็ต้มยำนึกออกไหมเป็นแบบ
สุดยอดเลยฮะ คุณ
ฮะ
เนื้อตุ๋นนี่คือละลายในปาก
เออ
โอ้โหสุดยอด
ต้มแซ่บอะไรคือเขาทำถึงรสชาติเขาทำถึงอ่ะ
จริงทำถึงมากนะ
เมนูต่อไปเล็งมาตั้งแต่เข้ารายการแล้วค่ะอันนี้ดูดีมากจัด
อืม
อันนี้
จ้านมาก
ปีกไก่แซ่บซีดเลยค่ะ
โอ้โหปีกไก่แซ่บซีด
ใช่ครับ
จะซีดยังไงต้องชิม
อันนี้
เขาไปคลุกอะไรมาคะ
ค่ะ
อันนี้คือมีกระดูกอยู่ไหมฮะ
<laughs> มีค่ะแต่ว่าต้องลองทานว่ามันจะ
ยังมีกระดูก
ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ
หลุดออกมายังไงใช
มือหยิบเลย
เอ่
มันต้องทานแบบมือนี่แหละมือหยิบนี่แหละ
มันต้องแทะ
ใช่ค่ะต้องใช้มือถูกต้องค่ะ
มันถึงได้อรรถรสนะฮะ
ขออนุญาตแทะเลยนะคะ
ต้องบอกว่า
อืม
อาจจะปีกเดียวไม่อยู่นะคะ
เออมันเพลินนะ
อยากจะ
อุ้ยอุ้ยดี
อุ้ย ดีไหมอันนี้เป็นเมนูทานเล่นที่แบบ
มันคือผงอะไรคะเนี่ยอร่อยอ่ะ
<laughs>
ของมีหลายตัวผสมกันค่ะมีลาบมีปาปริก้ามีใช่
ครับอันนี้คือคิดเอง
ใช่ครับ
โอ้โห
ค่ะเป็น
ก็คือ
ฮะ
สูตรของทางร้านเลยค่ะ
เราใช้วิธีเดียวกับที่ทำข้าวผัดต้มยำครับคือนำวัตถุดิบเนี่ยไปทำให้แห้ง
อร่อย
แล้ว
ครับ
ค่ะ
ปั่นให้เป็นผง
อ๋อฮะ
อร่อยแต่มันไม่ใช่รสชาติต้มยำนะ
เออ
มันออกไปกึ่งกึ่งลาบผสมปาปริก้า
มันกึ่ง
อืม
ใช่แต่ว่ามันจะต้องหยิบต่อนะคะอันเดียวอาจจะไม่อยู่ใช่ค่ะ
อะไรไม่รู้แต่มันอร่อยอะค่ะ มันจะหยุดไม่ได้มันจะหยุดไม่ได้ มันจะไปต่อไม่ได้แต่เราต้องไปต่อค่ะเพราะว่ายังมีอีกเยอะเดี๋ยวมีของหวานด้วยอันนี้ก็น่าทาน
ฮะ โอ้โห ครับ
ข้าวไข่ข้นไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าข้างด้านบนเนี่ยจะเป็นกะเพรา เนื้อวากิว
เนื้อวากิว
โอ้โหฮะกะเพราเนื้อว่าสุดยอดแล้วนะนี่แสบเนื้อวากิวโอ้โหฮะ
ใช่ค่ะเนื้อวากิวออสเตรเลีย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่คือแบบจุดที่แบบทำให้
แล้วก็ไข่ข้นของที่ร้านเราเดี๋ยวจะรสชาติละมุนไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนต้องลอง
ค่ะ
นี่ฮะ
ชิม
นี่อ่ะตักทั้งทีก็ให้มันได้ครบจบอยู่ในคำเดียวไปเลยกะเพราเนื้อวากิวจานที่ทานจริงๆอ่ะสองคนได้อยู่นะ
<laughs>
เยอะนะคะ
ที่ร้านจะให้ปริมาณค่อนข้างเยอะค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
ครับ
คือถ้าเกิดคนเห็นปริมาณกับราคาที่เราตั้งเนี่ยจะรู้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ
อร่อย
อืมเออฮะ
อร่อยจานนี้เท่าไหร่คะอร่อยจังเลย
ครับ
ไข่ข้นเราก็จะ ละมุนละมุนนะคะใช่
ละมุนนุ่มไข่ข้นละมุนเนื้อวากิวก็นุ่ม
เออ ครับ
กะเพราก็รสชาติดีจานนี้เท่าไหร่นะคะ
จานนี้ ประมาณ189 บาท
โอ้
โอ้โหไม่แพงให้เยอะมากนะ
ใช่ให้เยอะมาก
คุณจานใหญ่มากนะ
จริง
อืมครับ
ทานคนเดียวผมว่าไม่น่าจะหมดต้องมาเป็นครอบครัวแล้วล่ะ
ค่ะ บางคนถ้ามาครั้งแรกก็อาจจะทานไม่หมดต้องเอากลับบ้านค่ะ
<laughs> ครับ เออฮะ
แล้วอันนี้นะคะอันนี้ก็น่าทานเหมือนกะเพรากรอบป่ะคะ
สั่งหลายอย่าง
ใช่ครับอันนี้เป็นกะเพราวากิวสับครับโดยที่วากิวสับเนี่ยเราจะเอาเนื้อทั้งหมด2ตัวมาผสมกันครับ
อืม
ก็คือเป็นเนื้อวากิวกับเนื้อ US ครับเพื่อให้ได้ทั้งความนุ่มความหอมและกลิ่นของเนื้อครับ
อ๋อ
อุ้ย
ตัวนี้
ฮะ
ดูดีอะ
กลิ่นของเนื้อจะค่อนข้างโดดเด่นค่ะ
เดี๋ยวตักให้คุณผู้ชม
ครับ
ต้องลองชิม
ดูนะคะ นี่อ่ะได้เลยแหม
ตัวเนื้อ
นี
บอกให้ชิม่ก็ต้องชิมเนาะกะเพรากรอบด้วย
ฮะ คือรสชาติของกะเพราของพี่เขานะมันมีความเข้มข้นนะ
จะได้กลิ่นด้วย ค่ะ
แบบว่าเป็น
จะได้กลิ่นหอมของเนื้อค่ะ
อืมฮะ
อร่อยอันนี้อร่อยมากเลย
อร่อยเลยนะ
ครับ
อืม
แล้วก็พริก
แห้ง
ที่เราใช้ผัดเนี่ยเราใช้พริก3ตัวมีพริกขี้หนู พริกแห้งนะครับผมแล้วก็พวกพริกจินดาพวกนี้
ครับ
อืม
และ
เพื่อความเผ็ดไม่เหมือนกัน
มีอย่างที่บอกในตอนต้นเรามีของหวานด้วย
ค่ะ
ใช่
โอ้
ใช่ครับ
ค่ะ
โหฮะและของหวานของเราเนี่ยนะฮะคือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ใส่ใจมากๆแล้วคือมีอะไรบ้างนะที่แบบว่าแบบตัวของเค้กจะเป็น
อืม
ถ้าเค้กที่เป็น signature ของร้านเลยนะคะตั้งแต่เปิดมา
layer ยังไงบ้าง ฮะ
8 ปีแล้วก็ขายดีที่สุดแล้วก็คือเค้กมะพร้าว
อืม ครับ
โดยเราเพิ่ม
เสียสมาธิ
ความน่าสนใจให้เขาโดยเรามีสังขยา homemade drip ให้ลูกค้าทานคู่กับเค้กมะพร้าวของเราด้วย
คุณผู้ชมน้ำลายจะไหลอ่ะ
โอ้โหฮะ
ตัวเค้กมะพร้าวเนี่ยก็คือเราใช้มะพร้าวแท้ๆโดยไม่ใส่สีเติมกลิ่นใดๆทั้งสิ้น 100% เลย
โอ้ยน้ำลายจะไหลอ่ะ
โอ้โหฮะ
ครับเราใช้ทั้งน้ำและเนื้อมะพร้าวลงไปใน
ใช้ทั้ง
ใช่
เค้กครับ
น้ำและเนื้อมะพร้าวทำเป็นตัวของเนื้อเค้กด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วตัวของส้มล่ะฮะ
เค้กส้มก็คือจะมีรสชาติที่แบบว่า ละมุนแล้วก็จัดจ้านไปในพร้อมๆกันนะคะก็ต้องลอง
อ่ะอยากรู้ไหม
อยากรู้
ชิมค่ะต้องลอง
อยากรู้ไหม
แล้วฮะ
ชิม
อ่ะเดี๋ยวพลอยเอาเค้กส้มให้คุณกูลนะ
โอ้โหมาเลยนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวพี่เอาเค้กส้มให้คุณกูลเดี๋ยวพี่เสียสละเค้กมะพร้าวกับ
นี่โอ้โห
อะไรนะ
พี่พอจะเสียสละเค้กส้มให้ผมจริงๆเหรอโอ้โหนี่นะ
สังขยาพี่พลอยเสียสละใช่พี่พลอยเสียสละกินนี่พี่พลอยเสียสละกินเค้กมะพร้าวสังขยา
ครับ
นี
ให้
เค้กมะพร้าวจะทานได้สองแบบนะครับคือทานเปล่าๆแล้วก็
่ นี่ฮะคุณผู้ชม
ทานเปล่าๆก่อนก็ได้หรือจะ
ดิปสังขยา
เพิ่มความ รสชาติให้มันออกมีความหวานๆหอมๆใบเตยนิดนึงก็
อ่า อ่ะ
ครับ
ดิ
ได้ค่ะเดี๋ยว
นี่คุณผู้
บได้
เราดูเค้กส้มกันก่อน
ชมดูนะฮะ ตัดลงไปโชว์แบบนี้
คือบอกได้เลยว่าเข้มข้น
โอ้โหฮะนี่คือความเข้มข้นของตัวของซอสส้มนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูดินี่
จะมาเป็นเค้กส้มเหมือนกันทุกที่ไม่ได้ค่ะ
หอมส้มมากอ่ะ
อืม
จุดพลุจุดพลุ
สุดยอดอ่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
เนาะ
ครับ
มีความแบบ จุยซี่มีความอร่อย
แล้วก็เข้มข้น
นี่คือเข้มข้นของส้มจริงๆอ่ะนะ
ครับแล้วก็ข้างบนเราจะนำส้มไปอบแห้งเพื่อเป็นท็อปปิ้ง
เหมือน อันนี้คือส้มอบแห้ง
ซึ่งเราก็ทำเองด้วยส้ม
ด้วย
ทำเองหมด
อบแห้งใช่
ค่ะ
เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
นี่แล้วก็นี่
ทานได้นะคะลองเอามาทานได้ส้มอบแห้งด้านบนใช่
ฮะอันนี้คือลองมาทานได้ นี
ใช่ครับ
ค่ะทานได้เลยค่ะ
่
ส่วนนี้ก็เป็น signature ของร้านเค้กมะพร้าวอ่อน
ครับ
dip กับสังขยา
ใช่ค่ะ
เวลา dip ยังไงคะตักแล้ว
อ่า
dip หรือว่ายังไงเอ่ย
จะเทราดเลยก็ได้ค่ะหรือจะตักแล้วก็ทานทีละคำก็ได้
อ่ะตักทีละคำนี่ขอตักทีละคำสวยๆนะคะอ่ะเรียบร้อยตะแคงลงไปแล้ว
<laughs> น้องอาจจะหนักนิดนึงค่ะเพราะไส้แน่นมาก
น้องหนักมากจริงๆคุณผู้ชมแล้วเขาสอดไส้มะพร้าวทั้งบนและกลาง
ครับ
เพราะงั้นก็จัดเลยค่ะ
โอ้โหฮะ
<laughs> ฟินเลยค่ะ
เคยได้ยินคำว่าแสงออกปากไหม
<laughs>
มันออกวันนี้ล่ะคือเค้กมะพร้าวเฉยๆเขาก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ
ครับ
แต่พอมาเจอกับซอสสังขยาทำไมมันเข้ากันอย่างนี้คิดได้ยังไง
ปกติแบบเราจะไม่เห็นนะว่าตัวของเค้กมะพร้าวทานคู่กับซอสสังขยา
ใช่
ครับ
ฮะ
แล้วทีนี้ตบท้ายด้วยเครื่องดื่มสักนิดนึงพอดีเป็นคนไม่ค่อยอยากจะดื่มอะไรเยอะขอชาเย็นแก้วเดียวขอชาเย็นแก้วเดียว
คนละแก้วเลยไหมคะ
แก้วเดียวใช่ไหม
ขอแก้วเดียวพอคุณผู้ชม
โอ้โห
อันนี้ก็คือใครมาถึงเลิฟ
แก้วเดียวพอ
ครับ
คัพต้องสั่งแก้วนี้ค่ะชายยักษ์ค่ะ
อ่ะ คุณกูลคนละแก้วไป
ฮะ มา
สุขภาพที่ดีเรากินชาเย็นแก้วเดียวเราไม่อ้วนค่ะเราไม่อ้วน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ช่วยถือครับนี่ ขออนุญาต
เรากินแก้วเดียวพอค่ะคุณกูลรับค่ะรับ
ถือให้หน่อยครับนี่ฮะมาเลยครับนี
เดี๋ยวพี่ก็มีขอ่งพี่อีกแก้วหนึ่ง
โอ้โหฮะ
เรา ดูแลสุขภาพเรากินชาเย็นแก้วเดียวค่ะ
นี่
ชนแก้วกันหน่อย
ชนแก้ว
ชน
ค่ะ
กันหน่อย
แก้วครับขออนุญาตชนแก้ว
อยากจะสั่งเมนูนี้ต้องสั่งว่าอะไรคะ
นี
สั่งว่าชายักษ์ได้เลยค่ะแล้วก็
่
ชายักษ์
ราคาน่ารักด้วย80 บาทเท่านั้นค่ะ
คุณพี่ค่ะหนูทานแก้วนี่หนูต้องวิ่งกี่ปี
แก้วนี้ 80 บาท
อืม
ก็น่าจะ3-4 โลครับ
ฮะ ครับ
โอ้โห
<laughs> อุ๊ยแต่ความหวานที่ได้นี่คือแบบ
พอดีกลมกล่อมเนี่ย
หวานพอดีกลมกล่อมนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ไม่หวานจนเกินไปนะครับผมรสชาติดีมากนี่แหละคือชาไทยที่ถูกต้องคุณผู้ชม
ใช่ นะครับเพราะว่าชาตัวเนี้ยผมเราจะใช้ชาประมาณ4
<laughs> เออ
อร่อยอ่ะ
ตัวมาผสมกันครับเพื่อได้
อืม
สีกลิ่นรสชาติครับผมของชา
อ้าย
แล้วก็ราคาน่ารัก
ครับ ราคา
ทำไม
ใคร
น่ารัก
80 บาท
80 บาทค่ะ
80 บาทจริงเหรอฮะ
ขายได้ยังไง
จริงๆค่ะเพราะเรา
ครับ
ขายได้ยังไง
อยากเป็นเมนูเปิดใจให้คนมาลองทานแล้วก็
ครับ
ขายได้ยังไง
ถ่ายรูปเช็คอินกับที่ร้านด้วยชายักษ์ตัวนี้
ไม่เพราะปกติเราไปซื้อคาเฟ่อะมันก็ 80 แก้วธรรมด่า
โอ้โห ใช
ครับ
อันนี้คือได้ประมาณ2แก้วโอ้
สองแก้วถูกต้อง
ใช่
โห
ค่ะ
ครับ
ฮะ
อันนี้คือกินได้ทั้งครอบครัว
จริง
ก็แนะนำว่ามากี่ท่านก็ขอหลอดได้ค่ะ
กินเสร็จแล้ว
ครับ
ช่วยกันตักคนละด้านได้เลย
โอ้โห
ไม่ห้ามใช่ไหมคะ
ไม่ห้าม
ไม่ห้ามครับ
ไม่ใช่ว่าแก้วนี้ต้องสั่งโต๊ะหนึ่งก็
ค่ะ ไม่
อืม
หนึ่งคนต้องกินหนึ่งแก้วอะไรเงี้ย
ว่าเลยค่ะ ที่ร้านตามใจลูกค้าทุกคนค่ะ
โอ้โหเป็นคาเฟ่ที่น่ารักมากอ่ะ
เวลาเราบอกเพื่อนเราบอกเฮ้ยไปร้านนี้ไปกินชาเย็นกันสักแก้วหนึ่งหลอกเพื่อนไปก่อนแล้วก็ไปสั่งแก้วนี้คุณผู้ชมค่ะฝากร้านอีกทีหนึ่งร้านอยู่ที่ไหนเปิดวันไหนกี่โมงถึงกี่โมงบ้างคะ
นะ เออ ครับ
นะครับร้าน Love Cups Cafe นะครับเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง3ทุ่ม
ครับ
หยุดทุกวันอังคารนะครับอยู่ที่ซอยบ้านกล้วยไซน้อยนะครับบางบัวทองนนทบุรีนะครับเข้าซอยบ้านกล้วยไปประมาณ 1.2 กิโลครับร้านอยู่ขวามือติดเซเว่นนะครับ
ริมถนนหาง่ายเลยค่ะ
อ๋อฮะ ครับ
ถ้าใคร
9โมงถึง 3ทุ่มก็คือตั้งแต่
จะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เช้ายันค่ำเลย
ก็คือทานกาแฟตอนเช้าทานข้าวกลางวันนั่งนัดเพื่อนทานข้าวเย็นต่อแล้วหรือ
อืม เออฮะ
จะจิบน้ำเก๊กฮวยก็ได
เหลืออีกอย่างเดียว
้
เก๊กฮวยได้ด้วยมีโปรไหมคะมีโปรไหมคะทีม
เหลืออีกอย่างเดียว
มีค่ะเข้าไปที่หน้าเพจได้เลย
งานฝากถามมีโปรไหมคะ
เออ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะถ้าไปในวันธรรมดาเนี่ยแล้วถ่ายรูปเช็คอินก็ถ่ายกับแก้วยักษ์ก็ได้มีลด
ครับ
10% ถ้าเสาร์อาทิตย์ลด 5% ด้วย
โอ้
ถามเผื่อทีมงานนิดนึงมีโปรน้ำเหลืองๆแก้วเงี้ยน้ำแก้วเงี้ยแก้วน้ำชาไทยมีไหม
ฮะ เก๊กฮวยไหมฮะ เออ
อ๋อถ้าไทยเราเป็นราคาพิเศษอยู่แล้ว
คะ
อ่
แต่ว่าถ้าเกิดเป็น
อ๋อเก๊กฮวยไม่มี
า
เก๊กฮวยมีโปรค่ะ
อ่า
จัดไปคุณผู้ชม
นี่ฮะ
ค่ะ
เรียกว่ามีความสุขกันได้ทั้งครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคาวหวานหรือว่าน้ำก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
Love Cups Cafe and Studio ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แหมอิ่มท้องอิ่มใจกันอย่างนี้คุณผู้ชมต้องไปตาม